สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอติ่งน้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้มากับดวงรายวันของคนเกิดทั้ง 12 ราศีค่ะ ประจำวันศุกร์ที่ 14 สิงหาคม 2563 นะคะ เป็นเรื่องของการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ เอาไว้ดูเป็นแนวทางนะคะ เราจะมาเริ่มที่ราศีเมษนะคะสำหรับวันเกิดของคนทั้ง 12 ราศีนะคะ เป็นช่วงเกิด วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่เดือนไหนอะไรเงี้ยอยู่ใต้คลิปนะคะ คลิกเข้าไปแล้วก็ดูได้ค่ะ โอเคค่ะ มาเริ่มที่ชาวราศีเมษนะคะ ได้เด็กถือไม้นะคะ ได้7ถ้วย มีอัศวินถ้วยนะคะสำหรับชาวราศีเมษในเรื่องของการงานนะคะ วันนี้มีการเริ่มต้นใหม่ๆนะมีการเริ่มต้นใหม่ๆ อะไรใหม่ๆ ให้เราทำนะคะ สิ่งใหม่เพื่อที่จะได้เรียนรู้เพิ่มเติมต่อไป หรือบางทีอาจจะเป็นไอเดียของคุณนะคะสำหรับชาวราศีเมษไอเดียหรือความคิดของเราที่ว่าเราจะทำอันนี้เพิ่มขึ้น อันนี้เพิ่มขึ้นอะไรประมาณเนี้ยนะคะแล้วคุณเองคุณได้ลงมือจริงจังวันนี้แหละนะคะหลังจากคิดมานานวางแผนมานานวันนี้ได้ลงมือจริงจังแล้ว ยังต้องเรียนรู้อีกเยอะนะคะแล้วก็ต้องใส่ความกระตือรือร้นมากๆแต่มันจะเป็นอีกวันหนึ่งที่คุณสนุกสนานกับการทำงานนะคะเรียกได้ว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีแล้วก็เป็นบวกค่ะ การเงินยังมีพอใช้พอจ่ายสบายๆนะคะมีเรื่องต้องจ่ายเยอะมากเป็นพิเศษอีกต่างหากมันไม่ใช่เรื่องจำเป็นหรอกแต่เราอยากจ่ายมันเป็นอารมณ์แบบอยากช็อปอยากจ่ายอะมีแต่ของอยากได้อยากซื้อเต็มไปหมดเพลาๆมือหน่อยนะคะชาวราศีเมษ ส่วนความรักค่ะดีนะคะคนโสดนะมีคนมาคุยเยอะเนื้อหอมค่ะวันนี้ชาวราศีเมษนะคะเลือกไม่ถูกกันเลยทีเดียวต้องเรียกได้ว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่มีความสุขสบายใจมากๆคนมีแฟนก็มีความสุขดีนะคะแต่ต้องระมัดระวังอย่างหนึ่งคือคุณเองเสน่ห์แรงนะวันนี้อาจจะมีคนโน้นคนนี้ทักมาคุยนะคะก็คุยในฐานะเพื่อนนั่นแหละแต่บางทีมันอาจจะมีคำพูดคำจาบางอย่างที่มันมีเกินเลยอะไรประมาณนี้ต้องระวังว่าความลับไม่มีในโลกนะคะเดี๋ยวแฟนรู้เข้าจะมีปัญหานะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังคำพูดคำจาเราด้วยนะคะ ต่อไปนะคะราศีพฤษภ ได้ไพ่เดทนะคะ6เหรียญ The World นะคะวันนี้นะคะในเรื่องการงานจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนะคะการเปลี่ยนแปลงซึ่งอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเราเครียดเรากดดันและเราไม่สบายใจไม่มั่นใจด้วยคืออาจจะ เตรียมตัวมาบ้างแล้วล่ะเรารู้ว่าสักวันบางทีมันอาจจะมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างแต่วันนี้มันจะเกิดจริงๆแล้วแต่ว่าขอให้เราทำให้ดีที่สุดก็พอนะมันมี The World ขึ้นมาด้วยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีคุณอาจจะมีสิ่งดีๆใหม่ๆในชีวิตเกิดขึ้นนะคะมองเห็นแสงสว่างอยู่ข้างหน้าความสำเร็จรอเราอยู่เพราะฉะนั้นกล้าที่จะทำสิ่งใหม่ๆกล้าที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่กล้าที่จะทำสิ่งที่เราเหมือนกับเราไม่เคยทำมาก่อนและเราไม่มั่นใจด้วยนะคะทำให้ดีที่สุดแล้วก็ลุยเลยนะคะความสำเร็จรออยู่ข้างหน้า ในส่วนการเงินรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะแต่ว่าคุณเองคุณประคองได้แหละนะมันมีทั้งรายจ่ายของตัวเราเองนะที่ทั้งจำเป็นทั้งไม่จำเป็นแล้วก็รายจ่ายซึ่งบางทีอาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือเรานะอาจจะต้องจ่ายเพิ่มมากขึ้นหน่อยแต่ว่าก็ดูว่าอย่าให้เราเดือดร้อนนะคะต้องดูว่าเขาเดือดร้อนมากกว่าเราจริงไหมนะคะแล้วเราช่วยเขาได้เท่าไหร่นะเราก็ต้องเผื่อตัวเราเองด้วยนะคะ ความรักอะดีนะคนโสดต้องบอกว่าสบายใจสบายใจมันเป็นวันที่คุณรู้สึกว่าฉันจะปล่อยวางอดีตแล้วตอนนี้จะมีคนคุยแล้วเราก็จะเริ่มต้นชีวิตใหม่แต่ว่าตัวคุณเองคุณยังมีความสุขที่จะอยู่แบบโสดๆแบบนี้นะคะเราไม่ได้รีบร้อนเรารู้สึกว่ามันมีเป้าหมายในชีวิตอันใหม่ที่เราต้องทำอะไรประมาณเนี้ยก็อาจจะไม่ได้โฟกัสสักเท่าไหร่นะคะแต่มีความสุขดีส่วนคนมีแฟนนะคะถือว่าดีมากวันนี้อาจจะได้ตกลงกันนะในเรื่องของอนาคตเอ๊ะเราจะมั่นกันหรือยังเราจะแต่งกันหรือยังอะไรประมาณเนี้ยหรือบางทีถ้าคุณมีปัญหากันมาก่อนหน้าวันนี้น่าจะเป็นจังหวะดีที่เราจะได้พูดได้คุยได้เคลียร์ได้สะสางปัญหากันแล้วกลับมามีความสุขมีความสบายใจอีกครั้งหนึ่งนะคะเรียกได้ว่าดีมาก มาดูราศีเมถุนค่ะ เมถุนมีราชินีถ้วยนะคะ มี5ถ้วยแล้วก็มีราชินีไม้ เรียกได้ว่างานเด่นมากนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะตัวคุณเองคุณใช้ศักยภาพได้เต็มที่นะคะ สติปัญญาความสามารถของคุณทำได้เต็มที่แล้วก็รับมือได้ดีมากๆด้วย สิ่งที่ทำมีโอกาสจะประสบความสำเร็จไปในอนาคตจะทำเงินทำทองได้ด้วยนะคะแต่พอมาดูเรื่องการเงินแหมวันนี้ไม่ได้ดั่งใจคือเงินมันอาจจะเป็นเงินที่จะมาถึงในอนาคตค่ะยังไม่มาวันนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ชาวราศีเมถุนกังวลเรื่องเงินบ้างนะคะเรารู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะทำไมมันจ่ายเยอะจังเอ๊ะเงินจะมาทันไหมนู่นนี่นั่นนะเป็นอะไรที่เรารู้สึกเหมือนกับว่ามันไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่หรือบางทีเราอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าบางคนขายของเนี่ยยอดขายอาจจะไม่เป็นอย่างที่คิดเท่าไหร่นะคะแต่ว่าก็ต้องประคองกันไปแหละนะคะมองโลกในแง่ดีว่าเราก็ทำให้ดีที่สุดก็พอนะคะ ความรักค่ะคนโสดทำงานเยอะนะคะทำงานเยอะแล้วก็ไม่ค่อยสนใจเรื่องความรักความสัมพันธ์เท่าไหร่นะคะอาจจะเป็นเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จแล้วก็เลยคิดว่าฉันสนุกกับงานก่อนในตอนนี้นะคะยังไม่อยากสนใจเรื่องอื่นนะคะถ้ามีใครมาคุยเราก็ให้เป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะ คนมีแฟนนะคะทำงานเยอะแล้วก็มั่นอกมั่นใจในตัวเองมากเราต้องเบาๆหน่อยนะคะในเรื่องของความมั่นอกมั่นใจหรือในเรื่องของความที่บางทีพอเราจะเป็นคนที่แบบว่าบางทีอารมณ์มันจะไม่นิ่งเท่าไหร่ด้วยนะคะแต่บางทีเราทำงานเยอะพอเวลามาพูดมาคุยมาดูแลแฟนเราก็คิดว่าเราพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะแต่ว่าบางทีแฟนเขาอาจจะไม่คิดแบบนั้นนะคะอย่าเอาแต่ใจตัวเองอย่าเชื่อมั่นในตัวเองมากจนเกินไปนะคะก็ดูแลหวานให้มากขึ้นนะคะต้องบอกว่าหวานให้มากขึ้นดูแลแฟนให้มากขึ้น ราศีกรกฎค่ะ 10 ดาบนะคะ 5 ดาบ แล้วก็ไพ่สเตรนนะคะ มาดาบ2ใบเลยทีเดียว กรกฎการงานไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่ ทั้งการงานทั้งการเงิน ต้องบอกว่างานเงินสำหรับชาวราศีกรกฎวันนี้ต้องประคองให้ดีนะคะ 1ละมันไม่ได้ดั่งใจ 2 มันจะมีปัญหาที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเครียดเรากดดัน แล้วเราก็ต้องเราก็ต้องจัดการกับปัญหาเหล่านี้ด้วยความเข้มแข็งแล้วก็เด็ดขาดนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องบอกชาวราศีกรกฎว่า สู้ๆนะคะ <laughs> อย่าท้อนะอย่าท้อไม่ว่าปัญหาอะไรก็ตามแต่ที่คุณเจอในวันนี้นะคะทำให้ดีที่สุดแล้ววันต่อๆไปมันจะดีขึ้นดีขึ้นเองนะคะ แก้ได้แล้วก็แก้ละปัญหานะคะทำเต็มความสามารถก็พอ ในส่วนของการเงินก็อย่างที่บอกว่ามันก็ยังมีปัญหาอยู่นะคะ ก็ต้องจัดการกันไปตามเนื้อผ้า จัดการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนนะคะ ไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่ ความรักความสัมพันธ์คนโสดก็เหนื่อยค่ะ วันนี้เราสนใจเรื่องอื่นมากกว่านะคะ จะไปจัดการปัญหาเรื่องอื่นดีกว่า คนโสดต่อให้มีคนมาคุยก็ยังไม่ใช่หรอกสำหรับเรานะ ยังไม่โดนใจยังไม่ถูกสเปคนะคะ คนมีแฟนเนี่ยจะเหนื่อยหน่อย เพราะว่าบางทีปัญหามันเยอะทั้งปัญหาส่วนตัวเรื่องอื่นๆนะคะ บางทีเราก็ยุ่งแฟนเราก็ยุ่งนะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์มันเหมือนกับคนสองคนที่ยังไม่คลิกยังไม่ลงตัวเท่าไหร่นะคะ ยังต้องปรับตัวเข้าหากันเยอะ ไม่ว่าจะเป็นนิสัยใจคอหรืออะไรต่างๆนานายังต้องเรียนรู้กันอีกนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ประคับประคองให้ดีนะ บางทีเราเหนื่อยเขาเหนื่อยนะ โอกาสจะทะเลาะเบาะแว้งกันก็มีนะคะ ราศีสิงห์ค่ะ 8 ดาบ The Chariot เหนื่อยเลยทีเดียวค่ะ 4 ไม้ สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ การงานมันก็จะนิ่งๆค่ะวันนี้นะ ไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่นะคะ ต้องรุกต้องสู้ต่อไปนะคะ หลายเรื่องหลายปัญหานะคะ มันอาจจะเป็นปัญหาจากคนอื่นนะคะ คนอื่นทำปัญหาแล้วเราต้องมาแก้ เราต้องมาเคลียร์ เราต้องมาสะสางนะคะ ก็ต้องทำไปตามหน้าที่แหละนะคะ อาจจะนิ่งๆไปบ้าง หรืออาจจะอึดอัดกดดันบ้าง แต่ว่าก็ต้องพยายามทำเต็มที่ ทำเต็มความสามารถนะคะ แก้ได้ก็แก้ได้แหละ แก้ไม่ได้เราก็ต้องอดทนไปก่อนนะคะ บางท่านอึดอัดมาก อยากออกจากงาน อยากเลิก อยากเปลี่ยนงานนะ ยังต้องอดทนต่อนะคะ วันนี้ไม่ใช่จังหวะดีที่เราจะมาคิดถึงการออกจากงานนะ วันนี้เป็นจังหวะที่จะต้องอดทนแล้วก็ต้องสู้อย่างเดียวเลยนะคะ ส่วนคนมีแฟนนะคะขออภัยค่ะ เรื่องการเงินนะคะ การเงินก็ ยังเหนื่อยอยู่นะคะ แต่ว่ามันเป็นเงินที่มาจากการทำงาน แล้วมันก็ต้องเหนื่อยมากด้วย เพราะฉะนั้นสำหรับชาวราศีสิงห์วันนี้ต้องสู้หน่อยนะคะ ทุกเรื่อง ทีนี้มาดูความรักความรักดีหน่อยนะความรักดีหน่อยนะคะ คนโสดก็ จิตใจหนักแน่นมั่นคงดีนะคะถึงแม้บางท่านจะแบบว่าเพิ่งจะเลิกลาจากคนเก่าเพิ่งจะอกหักมาแต่ว่าวันนี้ดีขึ้นเยอะแล้วนะพร้อมที่จะก้าวต่อไปแล้วนะคะส่วนคนมีแฟนความสัมพันธ์มั่นคงดีนะคะมันอาจจะนิ่งไปนิดนึงนะคะไม่ค่อยคืบหน้าไม่ค่อยมีความเคลื่อนไหวสักเท่าไหร่อาจจะเป็นเพราะว่าเราก็ทำงานเขาก็ทำงานเวลาเจอกันน้อยเวลาที่ใช้ร่วมกันน้อยแต่ว่ามันก็ยังดูมั่นคงดีอยู่เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเราอยากให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้อาจจะต้องมีอะไรที่มันแบบว่าเจอกันมากขึ้นหน่อยนะคะตื่นเต้นหวือหวาหน่อยอย่าให้มันนิ่งหรือเหมือนเดิมจนเกินไปจนกลายเป็นกิจวัตรประจำวันโดยที่ไม่มีอะไรหวือหวาไม่มีอะไรแบบสดชื่นแบบ วาบหวามมาเลยอะไรเงี้ยนะคะก็ต้องพยายามหน่อยนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ ราศีกันย์ค่ะ ได้2ถ้วยนะคะ ได้10ไม้แล้วก็8เหรียญสำหรับชาวราศีกันนะคะในเรื่องของการงานนะถือว่าสบายใจดีมากนะกับเพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนก็ดีดีบรรยากาศการทำงานราบรื่นมีความสุขคุณก็มีความสุขนะคะอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะแต่ว่าวันนี้เป็นวันที่เราอาจจะมีช่วงจังหวะเวลาที่ได้พักนะคะไม่ต้องลุยมากเท่าไหร่สบายๆการเงินเนี่ยมีปัญหานะคะยังมีปัญหายังมีภาระในเรื่องของการเงินนะซึ่งวันนี้ต้องจัดการแบบ เหนื่อยนิดนึงนะคะแต่ว่าก็ต้องพยายามประคับประคองไปให้ได้นะคะไม่ใช่ว่าจัดการไม่ได้นะจัดการได้แต่เหนื่อยนะในส่วนของความรักค่ะคนโสดก็ยังวุ่นวายกับงานอะเราสนใจเรื่องงานมากกว่านะเรื่องงานเรื่องเงินนะคะเพราะฉะนั้นนะคะมีคนมาคุยมันก็จะดูนิ่งๆยังต้องดูกันไปยาวๆแต่ว่าคุณเองคุณก็ไม่ซีเรียสนะคุณก็แบบว่าสบายอกสบายใจไปเรื่อยๆค่ะ คนมีแฟน ความสัมพันธ์มั่นคงดีนะคะแต่ว่าเราสองคนรู้สึกว่าจะใช้เวลาร่วมกันน้อย ต่างฝ่ายต่างโฟกัสในเรื่องของการทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัวเราอาจจะมีเป้าหมายร่วมกันว่า ต้องเก็บเงินซื้อบ้านซื้อรถเก็บเงินเตรียมแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ ถือว่ามันจะนิ่งๆไปนิดนึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ต้องพยายามประคับประคองแล้วก็พยายามที่จะผลักดันให้มันไปต่อให้เร็วกว่านี้หน่อยนะคะ ราศีตุลค่ะ ราชาถ้วยนะคะ The Hierophant แล้วก็ The Lovers นะคะ สำหรับชาวราศีตุลนะคะในเรื่องของการงานแม่หมอมองว่ามันผ่านไปได้ด้วยดีนะคุณจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีอาจจะมีปัญหาบ้างระหว่างวันนะคะอาจจะเป็นปัญหาของคนอื่นหรือเป็นปัญหาของเราเองคุณเองคุณก็สามารถจัดการได้ดีแล้วก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะการเงินก็ดีสบายๆคือต้องบอกว่าดวงของชาวราศีตุลวันนี้คุณอาจจะเป็นคนที่ต้องคอยช่วยเหลือคนอื่นไม่ว่าจะเป็นการงานหรือการเงินแต่ในขณะเดียวกันถ้าเราเดือดร้อน คนอื่นผู้หลักผู้ใหญ่ก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือเรานะคะ เรียกได้ว่าวันนี้ดีแล้วก็ราบรื่นดีมากนะคะ งานเงิน ความรักก็ดีดีนะคะ คนโสดมีคนคุยค่ะ เราเองแต่ว่าจะวุ่นวายใจหน่อยนะคะ คือแบบว่า <laughs> เนื้อหอม คือความรู้สึกเราอะเรารู้สึกดีกับคนที่มาคุยในวันนี้ แต่ว่าถ้าจะถามว่า อ้าว แล้วจะพัฒนาความสัมพันธ์ไหม จะเป็นแฟนไหม ไม่มั่นใจเท่าไหร่นะคะ ก็อาจจะต้องดูกันต่อไปเรื่อยๆก่อน ในส่วนของคนมีแฟนรักกันดีนะคะ รักกันดีเอาใจใส่กันดี แต่ว่า วันนี้ต้องบอกว่าพอมันเป็น The Lover เนี่ย มันเป็นเรื่องของการตัดสินใจสำหรับบางท่านอาจจะมีปัญหาในเรื่องของทางเลือกใหม่ๆที่เข้ามา คนใหม่ๆที่เข้ามาทำให้เราหวั่นไหวทำให้เราโลเลลังเลในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้ แต่ถ้าคนที่มีความสัมพันธ์ดีกันมาโดยตลอดนะคะ วันนี้ก็ต้องถือว่ารักกันดีนะคะ อาจจะได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะ ราศีพิจิกค่ะ 2 ดาบ ขออภัย 7 ไม้แล้วก็เดอะมูนค่ะ ชาวราศีพิจิกการงานนะคะ วันนี้ต้อง จัดการทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความละเอียดรอบคอบนะคะ เอกสารสัญญาต่างๆ นานาดูให้ดีข้อตกลงต่างๆนะคะ เราจะแบบว่าสุ่ม4สุ่ม5เซนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ ต้องดูให้แน่ชัด ระวังมีแบบประเภทสอดไส้นะคะ <laughs> เจอเอกสารสอดไส้อันนี้ไม่ได้ แล้วก็ ในขณะเดียวกันอาจจะมีเรื่องต้องตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างก็ขอให้ใช้เหตุใช้ผลให้มากๆนะคะ แต่โดยรวมมันจะเป็นพวกปัญหาเล็กๆน้อยๆจุกจิกอะค่ะนะน่าจะผ่านได้ ในส่วนของการเงินก็ยังเหนื่อยอยู่นะคะ มีเรื่องต้องจัดการ มีเรื่องต้องแก้ไขนะคะ ก็ต้องควบคุมค่าใช้จ่ายให้ดีนะคะ รายรับรายจ่ายอาจจะต้องจัดการแบบเหนื่อยหน่อยว่างั้นเถอะ ไม่ราบรื่นเท่าไหร่ ในส่วนของความรักค่ะ คนโสดไม่สบายใจนะคะ คนโสดมันเหมือนกับว่าเราเองเรายังมีปัญหาในการที่จะก้าวต่อไปข้างหน้า มีปัญหาในการจะเริ่มต้นความรักใหม่นะคะ บางท่านอาจจะอยู่ในสถานการณ์เหมือนกับแอบรักแอบชอบ มีความวุ่นวายใจหน่อย ก็ต้องตั้งสติดีๆนะคะ เดี๋ยวเราต้องคิดไว้ก่อนว่าพรุ่งนี้ก็ดีขึ้น วันนี้มันเป็นวันอ่อนไหวของเราไง มันเป็นวันอ่อนไหว มันเป็นวันอ่อนแอ เพราะฉะนั้นอะไรอะไรมันก็เลยดูไม่ดีไปหมดนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ดีขึ้นนะคะ ต้องคิดแบบนี้ ส่วนคนมีแฟนนะคะ มีความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันนะวันนี้มีเรื่องของความหวาดระแวง เราอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า เอ๊ะ ทำไมช่วงนี้คุยกับแฟนน้อย เราพยายามจะทักจะถามมาดูเขานิ่งๆเงียบๆเหมือนเขาไม่ค่อยคุยกับเรานะ โทรไปก็ไม่ค่อยรับ ทักหาก็ไม่ค่อยอ่านประมาณนี้ก็เลยเกิดความหวาดระแวงขึ้นมา มีอะไรก็ค่อยๆพูดค่อยๆคุยนะคะ ถามไถ่กันจริงๆจังๆกันก็ได้นะคะ ไม่ต้องมาคิดไปเอง คือบางทีพอเราไม่ถามเขาเรามาคิดเรามากังวลไปเอง มันอาจจะมีโอกาสว่าเราจะคิดไปในทิศทางที่มันร้ายเกินจริงนะคะ อันนี้ฝากชาวราศีพิจิกไว้นะคะ มันเป็นวันอ่อนแอค่ะวันนี้ ชาวราศีธนูค่ะ 8ถ้วยนะคะ The High Priestess ค่ะ แล้วก็ 8 ไม้ การงานไม่ได้ดังใจเท่าไหร่นะคะ เราอาจจะต้องพิจารณาดีๆว่า เอ๊ะ ไอสิ่งที่เราทำเนี่ยมันถูกต้องหรือยังนะคะ ไอ้ที่มันมีปัญหามันนิ่งๆเงียบๆ มันดูไม่ได้ดังใจเราตอนนี้มันเกิดจากตรงไหนต้องพิจารณาจริงๆจังๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆแก้ไขไปทีละเปราะทีละเปราะนะคะ ไม่ต้องไปคิดรวมกัน คือบางทีพอเราคิดเราดูในภาพรวมเกินไปเรารู้สึกว่ามันแย่ไปหมดนะ อุ๊ย อันนั้นก็ไม่ดีเลย ไม่ดีเลยนะคะ แต่ถ้าเรามาแยกส่วนพิจารณา เอ๊ะ อันนี้ปัญหาอะไรจะแก้ยังไงอะไรเงี้ย มันจะดูเป็นปัญหามันเล็กลง แล้วก็สามารถที่จะแก้ไขจัดการได้นะคะ การเงินไม่มีปัญหานะคะ จะมีปัญหาแต่ว่าจ่ายเยอะไปนิดนึง <laughs> จ่ายเยอะไปนิดนึง เพราะฉะนั้นก็ควบคุมค่าใช้จ่ายหน่อยนะคะ อย่าจ่ายตามอารมณ์ บางทีอารมณ์เราขึ้นขึ้นลงลงนะคะ พออยากได้ฉันก็จะเอา ฉันก็จะเอาประมาณเนี้ยนะคะ ดูแลด้วยนะคะ การเงินความรักคนโสดแน่นอนนะคะ น่าจะมีคนพยายามจะเข้ามาในชีวิตคุณ พยายามจะคุยนะคะ หรือบางท่านอาจจะเป็นช่วงที่ ออกจากความสัมพันธ์เก่ามา ตอนนี้กำลังพยายามจะก้าวต่อไปข้างหน้า พยายามจะ move on พยายามที่จะ ดิ้นรนเพื่อจะใช้ชีวิตของเราต่อไปให้ได้ ประมาณนี้ก็ต้องสู้ ก็ต้องเข้มแข็งให้มากขึ้นหน่อยนะคะ เราอาจจะตั้งเป้าหมายในชีวิตเราใหม่ก็ได้ในเรื่องของการงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนถ้าใครก็ตามแต่ที่เข้ามาคุยกับคุณในวันนี้ให้พัฒนาความสัมพันธ์ไปเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ ไม่อย่าลัดขั้นตอน อย่าเพิ่งไปรีบร้อนไว้วางใจนะคะ ต้องดูกันไปยาวๆ คนมีแฟนต้องหาวิธีที่จะพัฒนาความสัมพันธ์แบบจริงๆจังๆหน่อยนะคะ คือบางทีเราทำงานเยอะแฟนทำงานแล้วก็ไม่ค่อยได้สนใจว่า เราจะต้องเจอกันบ่อยแค่ไหนต้องทำยังไงเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้นะคะ เรายังต้องพยายามกันต่อไปทั้งสองฝ่าย ต้องช่วยกันทั้งสองฝ่ายนะคะ ในการทำให้ความสัมพันธ์ไปต่อได้ดีนะคะ ราศีมังกรค่ะ The Empress The Hermit ค่ะ แล้วก็7เหรียญนะคะ ราศีมังกรการงานดีดีสบายค่ะวันนี้นะคะ ไม่เหนื่อย <laughs> เราเองเนี่ยอาจจะเป็นวันที่แบบว่า ได้แบบว่าได้นั่งเฉยๆเงียบๆมากบ้างนะคะ ชี้นิ้วสั่งงานสบายเลยทีเดียวนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่น อาจจะมีเรื่อยๆเอื่อยๆ แต่ก็มีความสุขดีก็ถือว่าโอเคนะคะ ไม่ใช่ว่าคนเราจะต้องไปดิ้นรนแบบว่าวิ่งทั้งวัน วันนี้สบายค่ะในส่วนของการเงินก็ยังดีอยู่นะคะ ดูดีอยู่ ประหยัดใช้ประหยัดจ่ายนะคะ ดูแลมีวินัยในเรื่องของการใช้เงินทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีต่อไปนะคะ วันนี้คุณควบคุมตัวเองได้ดีค่ะนะ ก็ใช้แต่ในเรื่องจำเป็นนะ ซื้อก็ซื้อแต่ของกินนั่นแหละ ซื้อของกินซื้อหนังสืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> อย่างอื่นของที่ไม่จำเป็นไม่ซื้อคิดเยอะมากวันนี้นะคะ ไม่ใช่จ่ายฟุ่มเฟือยเลยในส่วนของความรักคนโสดก็ทำแต่งงานค่ะนะสนใจเรื่องอื่นมากกว่า รู้สึกว่าวันนี้ ความรักของคนโสดไม่โดดเด่นนะคะฉันไม่สนนะคนมีแฟนนะคะ ไม่สนเหมือนกันเพราะฉะนั้นคนมีแฟนวันนี้ต้องเอาใจใส่แฟนให้มากหน่อยนะคะคุยกันเยอะๆอย่าให้มันแบบว่าอุ้ยมีแต่เรื่องคุยกันก็คุยแต่เรื่องงานนะคะคุยแต่เรื่องงานคุยเรื่องเงินคุยเรื่องสร้างเนื้อสร้างตัวซึ่งมันไม่โรแมนติกนะคะเพราะฉะนั้นหาอะไรโรแมนติกคุยกันหน่อยนะคะชาวราศีมังกรวันนี้เนาะ ราศีกุมค่ะ อัศวินดาบนะคะ เด็กถือเหรียญแล้วก็หนึ่งไม้ การงานนะคะระวังอารมณ์ที่ร้อนรุนแรงนะคะปากไวของเรานะคะชาวราศีกุม <laughs> วันนี้ต้องบอกว่าใจร้อนนะเพราะฉะนั้นเราก็ พยายามควบคุมสติอารมณ์นะคะหลายสิ่งหลายอย่างมันจะไม่ได้ดั่งใจเราไงอันนั้นก็ติดขัดอันนี้ก็มีปัญหาทำให้คุณหงุดหงิดนะคะแล้วก็บางทีอารมณ์มันจะขึ้นแล้วคำพูดคำจาเรามันจะไปไวมันจะไม่ได้ผ่านการกลั่นกรองนะคะมันเหมือนว่าพอโมโหแล้วปากก็ไปแล้วอะไรประมาณนี้อาจจะมีปัญหากับคนรอบข้างกับลูกน้องบริวารอะไรประมาณนี้นะคะก็ระวังเอาไว้เนาะในส่วนการเงินยังมีใช้มีจ่ายนะคะคุณเองก็เก็บหอมรอมริบดีนะอาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างเกี่ยวกับลูกหลานบริวารคนในครอบครัวอะไรประมาณนี้ก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้เรานะคะคุณเองคุณยังคงวางแผนการเงินที่ค่อนข้างรัดกุมอยู่นะ ความรักคนโสดน่าจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆค่ะวันนี้มีคนใหม่ๆเข้ามาพูดเข้ามาคุยก็มาจากทางสายงานนั่นแหละนะคะเพราะชีวิตคุณคืองานนะอาจจะมีมันอาจจะเป็นเรื่องของโปรเจกต์ใหม่งานใหม่นะคะซึ่งเราต้องติดต่อประสานงานกับใครบางคนอาจจะมีการเริ่มต้นพูดคุยเรียนรู้นิสัยใจคอกันนะคะอาจจะมีการแสดงออกมากขึ้นด้วยนะคะบางทีคุณอาจจะคุยกันมาก่อนหน้านี้นะแต่ว่ายังไม่ชัดเจนว่าจะจีบหรือไม่จีบวันนี้อาจจะมีการแบบว่าจีบกันจริงๆจังๆทำให้คุณรู้สึกว่า ฉันจะเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วนี่อะไรประมาณนี้เนาะก็ดีค่ะวันนี้ คนมีแฟนนะคะ คนมีแฟนต้องวันนี้ต้องเจอกันหน่อยนะคะต้องมีกิจกรรมร่วมกันนะต้องบอกว่าที่ผ่านมามันนิ่งไปนิดนึงนะคะต่างฝ่ายต่างอยู่กับตัวเองเพราะฉะนั้นวันนี้นัดเลยนะคะชาวราศีกุมกับแฟนนัดเลยนะจะนัดไปทำอะไรก็ได้ไปกินข้าวนะคะหรือจะไปในเรื่องอะไรต่างๆนานา ไปทำบุญกันไหมนัดกันล่วงหน้านะคะตักบาตรร่วมกันหน่อยประมาณเนี้ยนะคะถึงมันอาจจะไม่ใช่วันหยุดแต่ว่าเราสามารถที่จะนัดเพื่อทำกิจกรรมกันได้นะคะกินข้าวดูหนังฟังเพลงอะไรก็ว่ากันไปนะคะโอเคกระชับความสัมพันธ์นะคะ ราศีมีนค่ะ อัศวินไม้นะคะ แฮงแมนแล้วก็อัศวินเหรียญ วันนี้นะคะการงานนะจะโดดเด่นหน่อยนะคะ คืองานต้องเดินทางต้องวิ่งเต้นต้องรุกเหนื่อยนะคะ แต่คุณเองคุณสนุก คุณรู้สึกมีชีวิตชีวา คุณรู้สึกว่าคุณพร้อมที่จะทำ คุณมีความสุขที่คุณได้ทำงาน มีความสุขที่คุณได้ไปโน่นมานี่ ไปติดต่อประสานงาน ทำโน่นทำนี่นะคะ เรียกได้ว่าเหนื่อยแต่มีความสุข แล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จด้วยนะคะ การเงินเนี่ยมีปัญหานะคะ บางท่านมีปัญหาภาระหนี้สิน บางท่านมีปัญหาว่า เอ๊ะ ฉันจะจัดการเงินยังไง เงินควรจะมาวันนี้ หรือวันนี้จะต้องอะไรยังไง คือมันเป็นวันที่มีปัญหาก็คือมีปัญหาแล้วก็ ต้องพิจารณาวางแผนการเงินใหม่ คุณต้องเอาแผนการเงินของคุณมาวางใหม่แล้วนะคะ ว่าที่ทำมามันโอเคหรือเปล่านะคะ เงินสำรองต้องมีแค่ไหนนะคะ เงินสำรองเผื่อฉุกเฉินนะคะ สำรองในแบบที่ไม่ฉุกเฉินนะ มีแผน 1 แผน 2 แผน 3 ในเรื่องการเงินเอาไว้นะคะ กรณีเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ต้องวางแผนการเงินใหม่นะ ความรักคนโสดก็คุณไม่สนใจอ่ะ คุณสนใจเรื่องการงานการเงิน คุณมีแผนการของคุณแล้ววันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้สำหรับคนโสดต่อให้มีคนมาพูดมาคุยก็ไม่มีความคืบหน้านะคะ ดูไปก่อนเรายังไม่สนใจ คนมีแฟนความสัมพันธ์นิ่งๆเรียบๆเรียบเกินไป นิ่งเกินไป น่าเบื่อเกินไป เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนวันนี้นะคะ ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะคะ นัดนะ นัด หรือบางทีคุณจะบอกว่า อ๋อ นัดกันอยู่แล้วค่ะ เจอกันทุกวัน เจอกันทุกวัน ห้ามกินข้าวร้านเดิม ห้ามเดินทางด้วยวิธีการเดิม คือทำอะไรก็ตามแต่ให้มันรู้สึกว่า มันสนุกมากขึ้น มันตื่นเต้นมากขึ้นประมาณนี้เนาะ ฝากชาวราศีมีนด้วยนะคะ ก็หาอะไรสนุกสนุกนะ ให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเรากับแฟนมีอะไรที่มันพูดคุยกันด้วยเรื่องใหม่ๆบ้างด้วยนะคะ พูดคุยกันด้วยเรื่องใหม่ๆ แล้วก็ไม่เอาแบบประเภทแบบ นั่งกินข้าวด้วยกัน แล้วก็ต่างฝ่ายต่างอยู่กับโทรศัพท์ของตัวเองแบบนี้ไม่ได้นะคะ มันนิ่งเกินไปนะ มันเหมือนมันคบกันรอเวลาเลิกประมาณนั้นไม่เอานะคะ สนุกสนานมากขึ้นหน่อยนะ ครบแล้วนะคะ ทั้ง 12 ราศีนะคะ ดวงประจำวันศุกร์ที่ 14 สิงหาคม 2563 พรุ่งนี้มาเช็คดวงกันใหม่นะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ